สวัสดีครับ วันนี้มาแลบอกลันกันนะครับ พามาแลบอกลันที่ผมดักไว้นะ เช้าๆ นี้ฝนตกนะครับ อากาศจะอึมครึมสักนิดนะ มาเก็บบอกลันขึ้นนะครับ ฝนตกเช้าๆ เก็บตั้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นรถ เดี๋ยวมาแลว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแลที่บ้าน เพราะฝนมันตกนะ เราเก็บก่อน ต้องรีบเก็บให้ทันฝน เป็นหน้าฝนแล้วครับตอนนี้ เป็นสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์ม ตอนที่มันหน้าแล้งก็มันแห้ง แต่มันแห้งไม่หมดนะครับ คูนี้ ก็เลยมาดักปลาไหลนะ กันนี้นะครับ มาถ่ายแลแล้วที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายได้สองตัวนะครับ ได้สองตัว ก็เดี๋ยวเอาแลกันแล้วว่าจะมีเมนูอะไรนะครับ กับปลาไหลสองตัวนี้นะครับ ทำพรือดีครับ นี่เลยนะ ครับผม ก็เช้านี้นะครับ ลากันไปนะครับ กับบรรยากาศฝนตกตอนเช้านะครับ